สวัสดีค่ะชาวราศีกุมภ์นะคะ พบกันในเดือนกันยายนนี้นะคะ สำหรับเดือนกันยายนนี้นะคะ แต่ก็จะมาอ่านพลังงานความรักนะคะ ของชาวราศีกุมภ์นะคะสำหรับคนที่มีประเด็นเนาะสำหรับคนโสดอันนี้ก็อาจจะไม่เหมาะนะคะ แต่อาจจะเหมาะกับคนที่มีคนคุยนะคะ คนที่คบนะคะ คนที่มีประเด็นด้วยเนาะ เดือนนี้ก็เหมือนเดิมนะคะ แต่จะอ่านเป็นเปิดไพ่พลังงานของคุณ เปิดไพ่พลังงานของเขา แล้วก็ สับไพ่นะคะ ตัดแบ่งครึ่งแล้วก็อ่านเป็นสตอรี่เนาะ มาดูกันเลยดีกว่าว่า ในรอบเดือนกันยายนนี้นะคะ ความรักของชาวราศีกุมภ์จะเป็นยังไงกันบ้างนะคะ ชาวราศีกุมภ์นะคะ ขอพลังงานนะคะ The Lover กลับหัวนะคะ พลังงานหน่อยค่ะ มันขึ้นยังไงล่ะ โอ้ พลังงานของชาวราศีกุมในรอบเดือน กันยายนนี้นะคะ แต่มองว่าคุณก็ยังวนเวียน วกวนนะคะ อยู่กับความรักสามเศร้าในอดีตนะคะ ที่เคยผ่านมาเนาะ คุณก็ได้แต่ รอคอยนะคะ รอคอยวันเวลานะคะ ให้มันแบบ ได้มีอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นเนาะ หรือว่าสิ่งที่คุณเคยได้ลงทุนลงแรงไปเนี่ย ให้มัน ออกดอกออกผลขึ้นมานะคะ แต่ว่าความรักในครั้งนี้เนี่ย มันก็ถูกเลือกไปแล้วเนาะ แต่ว่านะ มีคนใดคนหนึ่งเนี่ย หรือเขาหรือคุณนะคะ ได้มีการเลือกใครไปแล้วนะคะ ซึ่งอาจจะเป็นมือที่สามคนคนนั้นนะคะ แต่ไม่เป็นไรค่ะ ถ้าเกิดว่าคุณยังตัดใจไม่ได้เนาะ แล้วคุณก็อยากเข้ามาดูนะคะ ว่าความรักในครั้งนี้เนี่ย มันเขาเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ยคนที่เขาไปเลือกหรืออะไรอย่างเงี้ย ถ้าแบบคุณยังตัดใจไม่ได้นะ คุณยังมีความรู้สึกอยู่กับเขาอะนะคะ ก็มาดูกันดีกว่าว่าคนคนนั้นนะคะ ของคุณนะคะ เขาเองเนี่ยมีพลังงานเป็นยังไงบ้างในช่วงเดือนกันยายนนี้นะคะ เขาจะเหมือนคุณหรือเปล่าเนาะ เป็น10ถ้วยกลับหัวนะคะ เป็น10ถ้วยกลับหัวนะคะ แต่ว่า มีพลังงานของ การแบกรับนะคะ การต่อสู้ฟันฝ่านะคะ ไปให้ถึงจุดมุ่งหมายที่เขาต้องการ นั่นก็คือความเป็นครอบครัวนะคะ ความมั่นคงในความรัก หรือแม้กระทั่งการต่อสู้ทำงานนะคะ เพื่อ ความมั่นคง ในความรักครั้งนี้นะคะ เหมือนว่าภายนอกเนี่ยดูสวยงามดูเพอร์เฟกต์นะคะ ดูมั่นคง แต่ว่าภายในใจของเขานะคะ ความรักของเขาคือ 10ถ้วยกลับหัวนะคะ มันไม่ได้รู้สึกเติมเต็มขนาดนั้นนะคะ มันไม่ได้รู้สึกหรือว่ามันไม่ได้ดูดี เท่าที่เขาต้องการให้มันจะเป็น หรืออย่างที่คนอื่นมองเข้ามาว่ามันควรจะเป็นนะคะ มันมีความรู้สึกว่ามันเหนื่อยอยู่ข้างในเนาะ มันมี ภาระนะคะ มันมีการแบกรับ เพื่อที่จะ ทำให้ความสัมพันธ์นี้เนี่ยดูมั่นคงในสายตาคนอื่นแต่มองว่าอย่างนั้นนะคะ เพราะว่าสี่ไม้เท้าขึ้นดูมั่นคง ดูมั่นคง แต่หัวใจใน10ถ้วยเนี่ยมันไม่ได้เติมเต็มขนาดนั้นเนาะโอเค มาดูกันดีกว่านะคะว่า แล้วเรื่องราวที่จะออกมาเนี่ยมันเป็นเรื่องราวของคุณกับเขาอยู่หรือเปล่า หรือว่ามันเป็นเรื่องราวของเขาหรือเป็นเรื่องราวของคุณคนเดียว เนี่ยมันมี The Empress นะคะกับหัวอยู่ มีใครคนใดคนหนึ่งเนาะเคยเลือก ใครคนหนึ่งไปแล้วนะคะ แล้วก็คิดว่าเขาเนี่ยเป็น The Empress อาจจะเป็นตัวเขาก็ได้นะคะ ที่เลือกคนอื่นไป แล้วคราวนี้เนี่ยเขาคิดว่าคนคนนั้นเนี่ยเป็นคนที่จะสามารถเติมเต็มให้กับเขาได้เป็นทุกอย่างให้กับเขาได้นะคะ แต่ว่าพออยู่ๆไปเนี่ยความสัมพันธ์มันอาจจะเหมือนกับว่า เขาไม่ได้รู้สึกดีขนาดนั้นเนาะคนที่เขาคิดว่า เป็นที่พึ่งพาให้เขาได้เนาะ อาจจะไม่ได้เป็น อย่างที่เขาคาดหวังเอาไว้ก็ได้นะคะ เนี่ยเป็น The Lover กลับหัวอีกแล้วนะคะ มันเหมือนมีการเลือกไปแล้ว แล้วก็มีการเลือกผิดเนาะ เลือกผิด <laughs> แต่ว่าน่าจะเป็นฝั่งเขานั่นแหละที่เลือกผิดเนาะ เพราะคุณก็ยังมีความรู้สึกอยู่นะคะ ลึกๆว่ามัน อยากเห็นผลนะคะ หรือคุณเองอาจจะอยากเห็นผลในการกระทำ ในการเลือกของเขาก็ได้เนาะ มา งั้นเราไปแนวนี้แหละ มาส่องแฟนชาวบ้านกัน ส่องแฟนชาวบ้านกันยาวๆ <laughs> ถ้าชาวราศีกุมนะคะ ไม่ได้ส่องแฟนชาวบ้านเนาะ มีความรัก ที่เป็นของคุณอยู่แล้ว ดีอยู่แล้ว อันนี้ก็ไม่น่าจะใช่คลิปของคุณนะคะ แต่อันนี้แต่ว่าคลิปวันนี้น่าจะค่อนข้างเจาะจงนิดนึงนะคะ เป็นคลิปของคนที่ มีประเด็นกับคนรักเก่าเนาะ แต่ว่ายังลืมไม่ได้ แล้วก็เหมือนกับว่า ไพ่อยากจะมาเล่าเรื่อง ของเขาให้คุณฟังมากกว่า มาดูกัน นะ ตัวเขานะคะ สิ่งที่เขาได้ลงทุนลงแรงไปแล้วเนี่ย เขาเห็นมาแล้วเนาะ เขามองเห็นมาแล้วนะคะว่ามันอาจจะไม่ใช่สิ่งที่เขาต้องการก็ได้เนาะ ส่วนตัวของคุณเนี่ยได้มีการเริ่มต้นใหม่กับชีวิตนะคะ เป็นPage of Pentacles นะคะ มีการเริ่มต้นช้าๆไปกับชีวิตของตัวเอง แล้วก็ในเรื่องของการเงินการงานความมั่นคงในชีวิตนะคะ เนี่ย คือเขาเห็นแล้วว่าคนที่เขาไปเลือกนะคะ มันไม่ได้มีความสุขนะ ตอนนี้คือเขาไม่ได้ ภายนอกอ่ะคนอื่นมองเข้ามาอาจจะมองว่าดีเป็นคนที่เหมาะสมกันแต่สิ่งที่เขาเลือกไปแล้วเนี่ยมันไม่ได้เติมเต็มหัวใจเขาสักเท่าไหร่นะคะในความรู้สึกของเขาเองอะนะคะ มันควรจะ เติมเต็มได้มากกว่านี้อะไรเงี้ยมันควรจะดีกว่านี้นะคะ ดีกว่าที่เขาคาดเอาไว้กว่านี้อะไรเงี้ยแต่ว่าสิ่งที่เขาไปเจอมาตอนนี้คือ มันไม่ได้เป็นอย่างที่เขาคาดหวังเอาไว้นะ ตัวคุณเองนะคะเลิกที่จะ คิดถึงนึกถึง หรือว่า ปิดตายปิดตัวเองนะคะจากเขาเนาะไม่ว่าจะเรื่องของ การนึกถึงการคิดถึงในเรื่องของจิตวิญญาณหรือว่าความโหยหาอะไรอย่างเงี้ยค่ะคุณไม่ได้มีกับเขาแล้วเนาะเพียงแต่ว่าคุณอาจจะอยากมาส่องเขาก็ได้นะคะ ว่า สิ่งที่เขาได้กระทำกับคุณลงไปเนี่ยมันเป็นยังไงเนาะเพราะว่าตัวคุณเองก็มุ่งหน้าที่จะไปเริ่มต้นใหม่กับชีวิตของตัวเองแล้วนะคะเขามีปัญหาเรื่องเงินนะคะดูชัดเจนว่ามีเรื่องเงินเข้ามาเกี่ยวข้องเนาะเขาต้อง balance อะไรเยอะแยะต่างๆมากมายในชีวิตนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของคนเรื่องของงานเรื่องของเงินนะคะ มีการหมุนเวียนนะคะมีการทำสิ่งนู้นสิ่งนี้เพื่อที่จะให้มันสมดุลกันอยู่ตลอดเวลานะคะไม่ได้อยู่นิ่งๆนะคะชีวิตเขาไม่ได้สงบขนาดนั้นเนาะ ตัวคุณเองก็ไม่ได้รอเขาแล้วเนาะแต่ว่านะคุณไม่น่าจะรอเขาแล้วก็คุณไม่ได้จะ มี passion อะไรกับเขา ขนาดนั้นแล้วเหมือนคุณไม่ได้สนใจเขาขนาดนั้นนะคะ ตัวเขานะคะในชีวิตของเขาเนี่ย เขาอยากหลบออกไปเงียบๆนะคะตอนนี้เหมือนเขาเก็บตัวเนาะ เก็บตัวนะคะเก็บตัวอยู่กับตัวเองนะคะเพื่อที่จะ มองหาแสงสว่างให้กับตัวเองในชีวิตเนาะ ดูดิเขาหันหลังไปทางนึงคุณหันหลังไปทางนึงนะคะคุณเริ่มต้นตัวเองนะคะไปกับตัวเองช้าๆแล้วก็หอบหิ้วหัวใจของตัวเองเนี่ยเดินไปช้าๆกับชีวิตของตัวเองในการไปเริ่มต้นใหม่เนาะคุณหันหลังให้เขานะคะส่วนตัวเขาเองก็หันหลังให้กับคุณนะคะคนทั้งคู่หันหลังออกจากกันไปนะคะแต่ว่าสิ่งที่มุ่งหน้าไปเนี่ยคุณคือต้องการไป หา friendship ใหม่ๆนะคะความรู้สึกดีๆใหม่ๆข้างหน้าส่วนตัวเขาเนี่ยไม่ได้มองหาใครใหม่แล้วนะคะแต่เป็นการมองหาตัวเองนะคะเหมือนกับการที่เขาได้ไปเจอคนคนนั้นเนี่ยเขาสูญเสียความเป็นตัวของตัวเอง แล้วมันเลยทำให้เขาเนี่ยโหยหาที่จะ มองหาตัวเองนะคะว่าเขากำลังทำอะไรอยู่เนาะ เขารู้นะคะว่าในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยเขานะคะเคยทำคุณเจ็บปวดแบบไหนเนาะ เหมือนกับเขาได้รู้นะคะ แล้วก็พยายามที่จะ ไปอยู่กับตัวเองเงียบๆเนาะเพื่อที่จะได้สำนึกผิดกับความผิดในครั้งนี้นะคะหรือการที่เขา หรืออาจจะไม่ได้สำนึกแต่หมายถึงว่าเขาอาจจะรู้ตัวแล้วก็ได้นะคะว่าเขาเลือกคนผิดเนาะ เขา เพิ่งจะรู้สึกเจ็บปวดกับมันนะคะ เสียดายด้วยเนาะแต่มองว่าเขาน่าจะเสียดายเนาะ เนี่ย การที่เขาทำแบบนี้นะคะเขารู้แล้วเนาะว่ามันทำให้คุณเนี่ยเดินหนีเขาไปนะคะ ใช่ The Judgment ก็ขึ้นฝั่งเขานะคะมันเป็นโชคชะตานะคะเขาถูกตัดสินแล้วเนาะ ว่าสิ่งที่เขานะคะได้กระทำกับคุณการปิดกั้นคุณออกไปจากชีวิตการเลือก คนอื่นนะคะ ที่เขามองว่าดีกว่าเนี่ย มันทำให้คุณเนี่ย เจ็บปวดเนาะ แล้วก็นั่นแหละความยุติธรรมมันบังเกิดแล้วนะคะเขารู้สึกได้อย่างนั้นเนาะ เขาได้แต่เฝ้ามองเนาะ เฝ้ามองอยู่ไกลๆนะคะหรือตัวเขาเองกับตัวคุณเนี่ยอยู่ไกลกันไปแล้วนะคะซึ่งมัน ไม่ได้มีการมาเริ่มต้นใหม่อะไรที่ดีกันได้เลยมันไม่สามารถที่จะมาเริ่มต้นอะไรใหม่ได้แต่เขาก็หวังลึกๆอยู่ในใจนะคะว่าสักวันหนึ่งเนี่ยเขาอาจจะเจอคุณนะได้กลับมาเริ่มต้นกันใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะได้มีการพูดกันคุยกันแล้วก็ได้มีการสานสัมพันธ์กันอีกครั้งหนึ่งเพื่อที่จะให้มันเกิดเป็น ความสัมพันธ์ที่ดีกันเกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์ที่คุณทั้งคู่อาจจะเป็น คนที่เป็นเพื่อนกันได้อีกครั้งหนึ่งหรือยังไง ก็แล้วแต่เนาะประมาณว่า ขอให้ได้กลับขอให้มีคุณเข้ามาในชีวิตของเขาอีกครั้งหนึ่งมันก็คงจะดีอะไรเงี้ย เขาก็แต่เขาก็ทำอะไรไม่ได้นะคะเขาก็ได้แค่แพลนเอาไว้คิดเอาไว้นะคะอาจจะอยากมีการเดินทางมาหาคุณก็ได้เนาะ เพราะว่าตอนนี้คุณกับเขาเนี่ยอยู่ไกลกันแล้วเขาก็ได้แต่มองเนาะ มอง จากที่ไกลๆนะคะมองเห็นคุณจากที่ไกลๆ การที่ไม่มีคุณในชีวิตเขานะคะ มันทำให้ อะไรที่มันเคยชัดเจนในใจเขานะคะเขาเคยมองว่าคุณไม่ใช่หรือว่าเขาเคยมองว่าสิ่งที่เขาคิดว่าดีเนี่ย เป็นสิ่งที่เขาเลือกถูกต้องแล้วซึ่งมันไม่ใช่นะคะตอนนี้มันกลายเป็นว่าจิตใจเขาหม่นหมองเนาะหม่นหมอง แล้วก็ความรู้สึกเศร้าอกเศร้าใจอยู่ในนั้นเนาะกับการที่เขาไม่เคยให้ความยุติธรรมกับคุณนะคะ เขาอยากจะเดินหนีออกไปจากความสัมพันธ์นี้นะความสำคัญที่เขาเป็นอยู่เนี่ยนะคะแต่ว่าเขายังทำมันไม่ได้นะ มันอาจจะเกี่ยวข้องกันเพราะเรื่องของการเงินนะคะหรือว่าการที่คนรอบข้างเนี่ย คือมัน official ไปแล้ว ทุกคนเข้าใจแล้วว่าเขาเนี่ยได้ไปมีความสัมพันธ์กับคนคนนี้แล้วนะคะ การที่จะเลิกหรือการที่จะออกมาจากความสัมพันธ์ที่เขาเป็นอยู่เนี่ย มันไม่ง่ายเลยนะคะ มันทำให้เขาเนี่ยนอนจมเป็น10ดาบเนาะ ซึ่งตัวคุณเองก็ ไม่ได้ ตัวคุณเองอะเยียวยาแล้วเยียวยาแล้ว แต่แล้วอะในตัวเขาอะ ตอนนี้มีความสับสนอยู่ในใจกับความสำคัญกับความสัมพันธ์ที่เขาเป็นอยู่ค่ะ เนี่ย เขามองดูคุณนะคะ มองดูคุณว่าคุณเป็นคนที่อยู่ได้ด้วยตัวเองเนาะ แล้วก็ คุณมีพร้อมทุกอย่างแล้วในชีวิตอะนะคะ แล้วเขาก็เห็นด้วยว่าคุณเยียวยาตัวเอง ไม่ได้เสียดาย แล้วก็ไม่ได้เสียใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นที่ผ่านไป หรือว่าไม่ได้เสียดายในตัวเขาแล้วอะไรอย่างเงี้ย คุณค่อนข้างดูดีในสายตาเขามากๆเลย เขาอาจจะมีความเสียดายนั่นแหละ เสียดายคุณนะคะ เสียดายที่วันนั้นเนี่ยเขาไม่ได้เลือกคุณเนาะ เขาตัดสินใจผิดนะคะ เขาตัดสินใจผิด เขาเลือกคนที่คิดว่า เป็นครอบครัวเขาได้ คนที่ เขาอยากจะป่าวประกาศให้กับคนอื่นได้รับรู้ว่าคนนี้เป็นแฟนเขาอะไรเงี้ย ซึ่งเขาไม่ได้เลือกคุณ แต่เขาไปเลือกอีกคนนึงเนี่ย มันเลยทำให้ กลายเป็นว่า เขาเลือกผิดเนาะ แล้วเขาก็ต้องมานั่งเสียใจกับสิ่งที่เขา ทำลงไปนะคะ เขาได้แต่แอบมองแอบส่องเนาะ แต่เขาก็รู้นะคะว่าเขากลับมาไม่ได้นะ คุณคงไม่เปิดโอกาสให้เขาแล้วนะคะ เพราะว่าเหมือนกับว่าคุณ move on ไปกับชีวิตของคุณแล้วเนาะ แต่การ move on ของคุณมันอาจจะยังมีความเจ็บปวดอยู่ในใจเนาะ แต่มองว่าอย่างนั้นนะคะ ไม่งั้นคุณคงแบบ ไม่เปิดเข้ามาดูว่า อยากจะเช็คเนาะพลังงานของตัวเอง พลังงานหัวใจตัวเองเนี่ยว่าเป็นยังไงใช่ไหมคะ แต่มองว่าพลังงานคุณดีนะคะ ภาพจากภายนอกที่คนอื่นมองเข้ามาคือคุณดูดีนะคะ คุณอยู่ในพื้นที่ของตัวเองแล้วก็ ใช้ชีวิตได้ค่อนข้างดีนะคะ ไม่มีความเสียอกเสียใจแล้วนะคะ คุณเยียวยาได้ในระดับหนึ่งได้สัก 95% แล้วแต่คิดว่าเนาะ แล้วตัวเขาเองก็มองคุณมาจากที่ไกลๆเนี่ย คือเขาได้แค่ส่องนะคะ ส่องจากโซเชียลนะคะ แต่เขารู้ตัวแหละว่าเขากลับมาไม่ได้นะคะ หนึ่งก็คือเขายังติดกับความสัมพันธ์นี้และสองคุณเองคงไม่ได้รู้สึกอะไรกับเขาแล้ว นั่นคือสิ่งที่เขามองเห็นเนาะ โอเค ถ้าถามว่าในระยะนี้นะคะ หรือ1เดือนนี้หรือภายใน3เดือนนี้นะคะ แต่มองว่าเขาคงไม่กล้าติดต่อมาละค่ะ เขาได้แค่มองแล้วก็ส่อง เพราะว่าตัวคุณเองก็ค่อนข้างที่จะอยู่ในพื้นที่ของตัวเองอย่างที่บอก เป็นคนที่แก่ประสบการณ์แล้วกับเรื่องของความรักนะคะ คุณไม่ได้ คุณไม่ได้จะมานอนเป็น10ดาบอีกต่อไปแล้ว คุณ healing นะคะ คุณเยียวยาตัวเองได้ มาถึงณจุดนี้แล้วเนี่ย แต่คิดว่าคุณเองคงยังไม่อยากกลับไปหรอกกับจุดที่เคยเป็นอยู่กับเขานะคะ ตัวเขาเองก็รู้เนาะ เนี่ย ไพ่ใต้สำรับเป็นหนึ่งถ้วยกลับหัวนะคะ แน่นอนว่าความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ ไม่มีการ return เพราะว่าไพ่6ถ้วยขึ้นฝั่งคุณด้วยกลับหัวก็คือเป็นการ reunion กับคนเก่าๆเนาะแต่ว่าอันนี้แต่มองว่าคุณเองนะคะ มันเป็นการตัดสินใจจากคุณเองมากกว่า ที่คุณไม่ได้ต้องการนะคะ ที่จะกลับไปอยู่ณจุดเดิม หรือว่ากลับไปที่จะไปเป็นตัวเลือกของใครเนาะ มันไม่ใช่เกมเนาะที่คุณแบบที่เขาแบบว่าเลือกผิดแล้วก็เลือกใหม่อะไรเงี้ยซึ่ง คุณอยากจะแสดงออกให้เขารู้ว่าเนี่ยคุณชัดเจนนะคะ ว่า คุณนะคะก็อยู่ได้ด้วยตัวคุณเองนะคะ แล้วก็คุณเรียนรู้กับประสบการณ์ครั้งนี้เนาะ การที่แบบว่าเขาจะไปไปกับไปไปมามาในชีวิตของคุณ คุณไม่อนุญาตให้เขาทำแบบนั้นเนาะ ซึ่งเป็นพลังงานที่ดีมากเลยนะคะ <laughs> อันนี้ก็ ชื่นชมนะคะคุณชาวราศีกุมเนาะทำได้ดีนะคะ ทุกคนก็เกิดมาเพื่อที่จะเรียนรู้เนาะ แล้วชาวราศีกุมเองเนี่ยก็ได้เรียนรู้แล้วก็จดจำเนาะแล้วก็นำวิธีการเหล่านี้ไปใช้นะคะ ซึ่งสิ่งที่คุณเรียนรู้เนี่ยมันเป็นผลทางอ้อมให้กับเขาด้วย เขาเองก็ได้เรียนรู้บทเรียนนี้แล้วนะคะว่าการที่เขาทำแบบนี้เนี่ย มันไม่ใช่จะมีโอกาสได้กลับมาแก้ตัวได้ง่ายๆเนาะการที่จะกลับมาแล้วก็ คิดว่าตัวเองจะเลือกได้หลายครั้งมันไม่ใช่แบบนั้นเนาะมันไม่มีใครมีโอกาส หลายครั้งในชีวิตขนาดนั้นนะคะ โอเคล่ะถ้าคุณอยู่ได้ก็ แต่ก็ ดีใจด้วยนะคะ คือคุณอยู่ได้ ต่อให้เป็น ความรักสามเศร้า แต่คุณก็ผ่านมันมาได้ แต่ถือว่าเราคุณยังเยียวยาตัวเองได้อีก แล้วยังอยู่ในสภาพที่แบบว่า ฉันฆ่าไม่ตายเลย <laughs> ซึ่ง เป็นอะไรที่ดีมากเนาะโอเคค่ะ มา getting to know each other นะคะ ก็เหมือนกับว่า มันอาจจะไม่ใช่ นั่นแหละ คุณได้เรียนรู้กันแล้วนะคุณได้เรียนรู้ ต่างคนต่างได้เรียนรู้จากบทเรียนนี้ซึ่งกันและกันเนาะต่างคนก็ต่างให้บทเรียนซึ่งกันและกันนะคะ มันเลยอาจจะเป็น ชะตาลิขิตเนาะให้คุณและเขาได้มาเจอกันเพื่อที่จะได้เรียนรู้ ซึ่งกันและกัน ให้บทเรียนซึ่งกันและกัน แล้วก็ต่างฝ่ายก็ต่างไปเติบโตนะคะ แต่ไม่ห่วงฝั่งคุณหรอก แต่ห่วงฝั่งเขาเพราะว่าตอนนี้ฝั่งเขา ไม่ได้อยู่ใน energy ที่ดีมากเท่าไหร่เนาะต่อให้เขามีความสัมพันธ์แล้วมันยังยุ่งเหยิงอีกเนี่ย แต่มองว่าเขานั่นแหละที่น่าเป็นห่วงนะคะ ขอไพ่อีก ขอไพ่หน่อยค่ะ ขอไพ่ Oracle หน่อยค่ะ Free yourself นะคะ ปลดปล่อยตัวเองซะเถอะนะคะ กับความเจ็บปวดเก่าๆเนาะที่คุณมีอยู่ เพราะว่าไพ่สามดาบมันเป็นเหมือนเศษ เสี้ยว เศษเสี้ยนเนาะที่ยังทิ่มตำหัวใจคุณอยู่เนี่ย ดึงมันออกมาซะ เพราะว่าไอ้ดาบอันใหญ่ๆมันออกไปหมดแล้วเนาะ ปล่อยตัวเองนะคะ ปลดปล่อยให้ตัวเองมีอิสระนะคะ กล้าที่จะ take control of your life นะคะ เป็นคนกำหนดชะตาชีวิตตัวเองนะคะ กล้าที่จะปฏิเสธนะคะ กล้าที่จะปฏิเสธเขาเนาะ กล้าที่จะ อนุญาตนะคะ ให้ตัวเองเนี่ยได้เริ่มต้นใหม่นะคะ กับคนใหม่ๆด้วยเนาะ ไหนมาดูซิ ขอไพ่ Oracle อีกใบหน่อยค่ะ ขอไพ่ Oracle อีกใบหน่อยค่ะ ขอไพ่ Oracle หน่อยค่ะ Love yourself first นะคะ ใช่ค่ะ นอกจากต้อง free yourself แล้วนะคะ ยังต้อง love yourself first นะคะ ก็คือการเรียนรู้ที่จะรักตัวเองเนาะ ไม่แน่ว่าการที่คุณและเขาเนี่ยได้มาเจอกันในครั้งนี้เนี่ย มันอาจจะเป็นเพราะว่าฟ้านะคะ อยากจะให้คุณเนี่ยเรียนรู้ที่จะรักตัวเองก่อนนะคะ รักตัวเองให้มากก่อนที่จะไปรักคนอื่นเนาะ รักตัวเองให้มาก หมายความว่าไงก็คือ ถ้าจะต้อง ลงทุนลงแรงลงใจกับใครสักคนหนึ่งเนี่ย ลงแรงกับตัวเองก่อนนะคะ ลงใจให้กับตัวเองก่อน ก่อนที่จะแบ่งให้เขาเนี่ย ให้ตัวเองก่อนนะคะ ครึ่งหนึ่ง แล้วก็ค่อยเหลือครึ่งหนึ่งไว้แบ่งให้เขา แบบนี้เราจะไม่เสียสมดุลในตัวเองนะคะ อันนี้เรียกว่า love yourself first นะคะ ไม่ใช่ว่าเรามีอะไรเราก็ให้เขาหมดเนี่ย มันก็ไม่เหลืออะไรให้ตัวเองถูกไหม สมมติว่าทำกับข้าวจานหนึ่งทำคุกกี้6ชิ้น คุณแบ่งให้เขา4ชิ้นอะไรอย่างเงี้ย ตัวเองกิน2ชิ้นอะไรอย่างเงี้ย แต่เขาแบบได้ไปตั้ง6ตั้ง4ชิ้นอะไรอย่างเงี้ย คือแบบถ้าจะต้องแบ่งก็แบ่งให้เขาสักครึ่งนะคะ หรืออาจจะแบ่งให้เขาใน1/3ก็ได้เนาะ อีก2ส่วนก็แบ่งไว้ให้ตัวเองอะไรอย่างเงี้ย อย่าไปให้เขามากนะคะ เพราะว่าเราก็ต้อง getting to know each other นะคะ ดูกันไปเรื่อยๆเนาะถ้าเขาเริ่มให้คุณเสียสละให้คุณมากขึ้น ก็อันนั้นก็ค่อยเสียสละให้เขาเพิ่มขึ้นเลยอะ <laughs> ก็ค่อย ยื่นมือยื่นเขาเรียกว่าอะไร ยื่นหมูยื่นแมวกันไป มาดูซิว่า แล้วถ้าเกิดว่าเขาคุยกับคุณได้นะคะ เขาอยากจะพูดอะไรกับคุณเนาะ I don't react นะคะ when people mention you นะคะ เวลาที่เขา เห็นคุณหรือว่าได้ยินชื่อคุณเนี่ย เขาก็จะพยายามทำเป็นเหมือนไม่ได้รู้สึกอะไรหรอกเนาะที่ผ่านมาเนาะ แต่จริงๆเขารู้สึกเนาะ I left when I saw you with someone นะคะ เขาบอกว่าทิ้งคุณเพราะว่า แต่ว่าคุณน่าจะทิ้งเขามากกว่าเนาะว่าเพราะว่าคุณเห็นว่าเขาอยู่กับใครเขาเลือกใครเนาะเขาก็เลยแบบว่า เลือกที่จะคุณก็เลยเลือกที่จะทิ้งเขาเนาะแต่ตัวเขาเองเขาก็บอกว่าเขาเห็นนะว่าคุณอยู่กับคนอื่นเขาก็เลยเลือกที่จะปล่อยให้คุณได้อยู่กับคนอื่นอะไรเงี้ยค่ะ แต่ตัวเองไปมีคนอื่น <laughs> Why I love you นะคะ เขารักคุณนั่นแหละเนาะแต่เขาเลือกผิดมันช่วยไม่ได้นะคะ ความรักไม่ได้การันตีว่าเราจะต้องได้อยู่ร่วมกันหรือว่าใช้ชีวิตร่วมกันแต่ความรักมันเกิดขึ้นได้แต่คุณต้องเลือกดูด้วยว่า คุณ ต้องการอยู่กับคนที่คุณรักหรือคุณต้องการอยู่กับคนที่คุณแค่เลือกเพื่อสังคมของคุณเองหรือเปล่าอะไรเงี้ยอันนี้ก็ถามเขาเนาะ ถามตัวเขานะคะว่า เนี่ยเขาเพิ่งมารู้ตัวว่าเขารักคุณเนาะ แต่คนที่เขาเลือกคือเขาเลือกเพื่อที่จะให้แบบมันเป็นครอบครัวแล้วคนอื่นมองว่าดีเฉยอะไรเงี้ยแต่จริงๆแล้วคนที่เขารักคือเป็นคุณเนาะ แต่กว่าที่เขาจะรู้ว่าตัวเองเนี่ยรักคุณนะคะ กว่าที่เขาจะเลือกความรักเนี่ยมันก็ สายไปแล้วเนาะคุณก็คงไม่เลือกเขาแล้ว แล้วมันก็คงไม่มีการกลับมารียูเนียนอะไรกันอีกเนาะ แต่ก็ไม่แน่หรอกค่ะเดือนหน้าก็อาจจะมีอะไร เซอร์ไพรส์ก็ได้อันนี้ก็สำหรับคนที่รอคอยเนาะแต่สำหรับคนที่ไม่รอคอยแล้วแต่มองว่าคุณการตัดสินใจอยู่ที่คุณแล้วก็คุณเป็นคนเลือกเองคุณเลือกที่จะเริ่มก็ได้คุณเลือกที่จะเลิกก็ได้นะคะ อันนี้ free will นะคะคุณเป็นคนเลือก <laughs> แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูกันใหม่ว่า ดวงความรักของชาวราศีกุมในเดือนตุลาเนาะเป็นยังไงกันบ้างนะคะแต่สำหรับเดือนนี้ต่ายก็ไปก่อนแล้วเนาะค่ะ สำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ